สวัสดีค่ะ Northernland เชียงใหม่นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาพบกับบ้านสไตล์อังกฤษคลาสสิกนะคะ แบบโคโลเนียลค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีการจัดวางและการเลือกสรรต่างๆเนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะคะ ตั้งแต่บ้านเลขที่บ้านหลังนี้นะคะ นอกจากจะมีพื้นที่กว้างขวางแล้วนะคะ ยังมีการประดับตกแต่งที่มีความคลาสสิกนะคะ ใครที่ชอบความสงบร่มรื่น และมีความคลาสสิกในตัวเนี่ยต้องถูกใจบ้านหลังนี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงตามกันเข้ามาเลยค่ะ
บ้านเดี่ยวสุดหรูในโครงการสีวลี สไตล์โมเดิร์นโคโลเนียล โซนราชพฤกษ์บนพื้นที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดจุดห้าแปด ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว สามารถจอดรถได้ สอง คัน บ้านหลังนี้นะคะ หันหน้าทางทิศเหนือ รับลม โปร่งสบาย สร้างตามหลักฮวงจุ้ย เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ทุกชิ้น ใกล้ตลาดแม่เหียะและก็ใกล้สนามบินเชียงใหม่เพียง สิบสอง นาทีค่ะ
ในส่วนของที่จอดรถนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยมีที่จอดรถกว้างขวางนะคะ สามารถจอดรถภายในตัวบ้านนะ ได้ถึง สี่ คันนะคะ โดยที่มีหลังคากันฝนกันแดดกันลมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้านบริเวณหน้าบ้านก็ยังสามารถจอดรถได้อีกหลายคันเลยนะคะ ทุกคน ด้านหลังของแพทนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเป็นบริเวณสวนที่อยู่รอบตัวบ้านนะคะ ตรงนี้มีการจัดตกแต่งให้อยู่ในสไตล์อังกฤษนะคะ บ่อน้ำพุนะคะ ที่ให้ความรู้สึกจิบชานั่งทานอาหารตอนเช้าเนี่ย ให้ความรู้สึกคลาสสิกโมเดิร์นอังกฤษมากๆเลยค่ะ เข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยนะคะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ บอกได้เลยว่าเข้ามาถึงแล้วเนี่ยจะรู้สึกถึงความอบอุ่นของบ้านนะคะ เนื่องจากเป็นบ้านที่กว้างปลอดโปร่งนะคะ และที่สำคัญคืออย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปค่ะ ว่ามีการจัดตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ คือหน้าบ้านหันไปทางที่แสงแดดไม่สาดส่องนะคะ ทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีความเย็นและไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ ส่วนด้านขวามือนะคะ เป็นโซนที่แสงส่องเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยก็มีการจัดตกแต่งด้วยกระจกนะคะ ทำให้แสงที่สาดส่องเข้ามาในบ้านเราเป็นแดดตอนเย็นนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปด้วยค่ะ โซนนี้นะคะ ทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้ปูพรม มีโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารลายหินอ่อนนะคะ อันนี้คือดูหรูหรา มากๆเลยนะคะ พร้อมโคมไฟตกแต่งที่เข้ากันค่ะ บริเวณด้านข้างนะคะ ก็เป็นกระจกอย่างที่แพทบอกไปนะคะ มีผ้าม่านกันแสงเรียบร้อยแล้วนะคะ และโซนรับประทานอาหารนะคะ ของเราก็ติดกับโซนของสวนข้างบ้านของเราด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่ตื่นเช้ามานะคะ อยากจะมาจิบกาแฟชมสวนข้างบ้านของเราเนี่ยก็บอกเลยว่าเหมาะสมมากๆเลยนะคะ ถ้ามานั่งตรงนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะทุกคน จุดเด่นของบ้านหลังนี้อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือโซนสวนหย่อมหลังบ้านค่ะ บอกได้เลยนะคะว่านอกจากพื้นที่จะกว้างขวางแล้วเนี่ยบรรยากาศยังดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้มีการประดับตกแต่งด้วยน้องกุหลาบนะคะ ซึ่งเป็นกุหลาบอังกฤษเข้ากับธีมของบ้านนะคะ ลานน้ำพุก็สไตล์อังกฤษนะคะ รวมถึงตัวสวนหย่อมเนี่ยก็เชื่อมกับพื้นที่รอบบ้านนะคะ ใครที่เป็นสายปิ้งย่างเนี่ยชอบปาร์ตี้ชอบทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ก็สามารถรองรับผู้คนได้อย่างหลากหลายเช่นกันนะคะ โซนถัดไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่กว้างขวางมากๆนะคะทุกคนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของการ entertain นะคะ บอกเลยว่านอกจากความกว้างขวางแล้วเนี่ยเรายังมีฟังก์ชันที่ครบนะคะ ทีวี โซฟา โต๊ะกลางก็ได้เตรียมให้ทุกคนแล้ว นอกจากนี้นะคะยังมีการประดับตกแต่งด้วยพัดลมสุดคลาสสิกนะคะ ให้ความรู้สึกคลาสสิกสไตล์อังกฤษค่ะ โดยพื้นด้านล่างของบ้านนะคะ บอกเลยว่าแม้แต่ชั้นล่างไม่ได้มีห้องกั้นนะคะ เราก็ติดแอร์ให้เพื่อนๆถึงสองตัวด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านหลังกันค่ะ โซนถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะมีโซนห้องน้ำส่วนกลางของบ้านนะคะ ซึ่งมีพวก home สุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยติดตั้งให้พวกเราครบเรียบร้อยนะคะ ถัดมาด้านในนะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ ทางนี้นะคะ ทางเจ้าของบ้านก็ได้มีการจัดเตรียมนะคะ อุปกรณ์ทำอาหารทำครัวเนี่ยให้เราครบแล้วเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟนะคะ ปล่องดูดควัน โต๊ะสำหรับจัดเตรียมอาหารนะคะ ซิงค์ล้างจานรวมไปถึงตู้เย็น และเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยก็มีครบเยอะมากๆสำหรับเก็บของพวกเราได้อย่างครบถ้วนแน่นอนค่ะ ในโซนของห้องครัวนะคะ สามารถเปิดประตูเชื่อมกับโซนซักล้างด้านนอกได้นะคะ ด้วยความที่บ้านของเราเนี่ยมีสวนรอบบ้านนะคะ ดังนั้นโซนซักล้างเนี่ยก็ยังคงให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูชั้นบนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ขึ้นมาถึงโซนของชั้นที่สองของบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีการตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์นะคะ ให้เราทั้งหลังเลยนะคะ จะเป็นวอลเปเปอร์สีอ่อนนะคะ ที่ให้บ้านเนี่ยดูมีความเป็น colonial มากขึ้นค่ะ และโซนที่แพทยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณ ห้อง entertainment ชั้นสองของบ้านเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถปรับประยุกต์ใช้ให้เป็นมุมทำงานนะคะ เป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจนะคะ หรือว่าเราจะเอาเป็นลานกิจกรรมให้เด็กๆเราเนี่ยสามารถมาวิ่งเล่นกันตรงเนี้ยก็ยังเหมาะสมมากๆเลยค่ะ ด้านบนนะคะจะมีห้องนอนทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ โดยมีห้องน้ำเนี่ยสองห้องด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกกันก่อนนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะโดยส่วนตัวเนี่ย รู้สึกว่าห้องนี้เหมาะสำหรับเด็กผู้ชายนะคะ หรือเราสามารถประดับตกแต่งหรือว่าใช้เฟอร์นิเจอร์สีอื่นเนี่ยเข้ามาทดแทนเพิ่มเติมได้นะคะเนาะ ตรงนี้จะมีการแต่งเป็นสีเทาเข้มนะคะ กับสีไม้เนี่ยให้ความรู้สึกสุขุมนุ่มนุ่มลึกนะคะ สามารถเป็นห้องนอนห้องเรียนห้องอ่านหนังสือเนี่ยบอกได้เลยว่าน้องที่อยู่ห้องนี้นะจะมีสมาธิในการอ่านหนังสือมากแน่ๆเลยค่ะ ไปกันนะคะ ห้องถัดไปนะคะ เมื่อกี้มีห้องลูกชายแล้วต่อมาก็เป็นห้องลูกสาวบ้างนะคะ ห้องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีความเป็นแบบผู้หญิงนะคะ เจ้าหญิงอ่อนละมุนนะคะ มีการประดับตกแต่งด้วยสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สีขาวเนี่ยให้ความรู้สึกแบบเรียบหรูสุขุมนุ่มลึกแล้วก็อบอุ่น เหมาะสำหรับเด็กผู้หญิงมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ซึ่งในโซนของห้องน้ำเนี่ยก็มีการประดับตกแต่งเป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ ลายหินอ่อนค่ะ มีการแยกเป็นโซนแห้งโซนเปียกให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่มีสองประตูนะคะ ติดกับห้องน้ำส่วนกลางด้านบนนะคะ แปลว่าน้องห้องผู้ชายก็สามารถใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom กันนะคะ ถัดออกมานะคะ ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในบ้านหลังนี้เลยก็ว่าได้นะคะ มีให้ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ทั้งชุดติดตั้งโทรทัศน์นะคะ เตียงนอน โซฟาปลายเตียงนะคะ รวมไปถึงติดผ้าม่านกันแสงก็เป็นสีที่เข้มขึ้นมานะคะ ให้ความรู้สึกของความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ห้องนี้ค่ะ ก็ยังจะมีห้อง walk-in closet นะคะ เป็นห้องแต่งตัวและห้องน้ำนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยชอบตรงนี้เพราะว่าเป็นการแบ่งโซนอาบน้ำแล้วก็โซนแต่งตัวแยกกับโซนห้องนอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่เป็นไม้ค่ะ ก็จะไม่รับผลกระทบจากการแบบที่เราตัวเปียกแล้วเดินเข้ามาในห้องนอนได้เลยค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเขาวางตามหลักฮวงจุ้ยอย่างสวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะทำให้ห้องนี้ค่ะที่แพทยืนอยู่เนี่ยก็ยังมีความเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการติด หน้าต่างนะคะ แล้วก็ม่านกันแสงไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบความคลาสสิกนะคะ ความสงบร่มรื่น แต่ยังต้องการฟังก์ชันการใช้งานครบเนี่ย บอกเลยว่าบ้านหลังนี้คุ้มแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านคลาสสิกสไตล์อังกฤษโคโลเนียลนะคะ หลังนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ สิบสองจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตรนะคะ และพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สองร้อยแปด ตารางวาด้วยกันค่ะ ใครที่ชอบบ้านที่มีความคลาสสิกนะคะ ให้ความเป็นอังกฤษสไตล์โคโลเนียลเนี่ย อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้เราด้วยนะคะ และใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับบ้านถัดไปนะคะ จะเป็นบ้านหลังไหนเราจะไปดูบ้านหลังไหนกันต่อ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ